สวัสดีครับผมอาจารย์บรรุเพียชินนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยเขตขอนแก่นนะครับวันนี้ผมก็จะนําทีมนะครับติดตั้งโรงเรือนนะครับในระบบสมาร์ทฟาร์มหรือโรงเรือนอัจฉริยะนะครับภายใต้โครงการยุทธชนอาสานะครับสร้างชาตินะครับเฟสที่1นึ่พื้นที่อาเภอกำมะลาใสนะครับจังหวัดกาลสินนะครับวันนี้เราจะทําการปลูกผักนะครับทดสอบการปลูกผักในแปลงที่เราติดตั้งโรงเรือนเรียบร้อยนะครับว่า หลังจากที่เราติดตั้งโรงเรือนอัจฉริยะแล้วนี่ว่าผักเรานี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับครับตอนนี้เราก็จะทําการผสมนะครับดินเพื่อใช้สําหรับการปลูกในระบบโรงเรือนยกสูงซึ่งวัสดุที่เรานํามาใช้นะครับก,ก็เป็นวัสดุที่ จากพื้นบ้านเรานะครับก็จะมีพวกขี้วัวนะครับหรือขี้ไก่ขี้หมูก็ได้นะครับกับแกลบดําแล้วก็ดินถ้าเป็นไปได้นะครับต้องเป็นดินที่พักมาแล้วอย่างน้อยนี่ยอย่างต่าๆนะครับต้อง5ปีนะครับแต่วันนี้นะครับเราใช้ดินโพนนะครับบ้านเราเรียกว่าดินโพนนะครับซึ่งมีอายุในการไม่มีการใช้งานหรือว่าไม่มีการใช้สารเคมีนะครับเรามาผสมนะครับตอนนี้นะครับเอาเพิ่มอีกเลยครับเอาดินเพิ่มอีกครับนะตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายต้นกล้านะครับเพื่อที่จะอเอาไปที่โรงเรือนที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเคลื่อนย้ายกันมา ครับตอนนี้เราก็จะเอาต้นกล้านะครับที่เราเตรียมไว้นะครับมาลงแปลงปลูกนะครับซึ่งแปลงปลูกของเราเนี่ยจะมีขนาดนะครับกว้างเมตรยีนะครับยาวไปที่หกเมตรนะครับทั้งแปลงเนี่เราสามารถที่จะปลูกได้300ต้นนะครับถ้าเราใช้เป็นถุงแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้เป็น300ต้นเราจะปลูกง่ายนะครับถ้าใส่ถุงลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราที่เราเตรียมไว้นะครับมาลง ครับหลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะครับเราก็จะทําการปลูกผักนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ <ampoo. S 2> ซึ่งการปลูกผักนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปลูกอย่างเดียวนะครับการที่เราจะปลูกผักหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างต้นระยะห,ะห่างระหว่างแถวต้องมีความเหมาะสมความพอดีนะครับเนื่องจากว่าพืชบางชนิดที่เราปลูกไปนะครับเป็นลักษณะของสวงพุ่มเราก็จะมีทําการวางแถวนะครับเพื่อที่ทําการปลูกนะครับเพื่อ เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็เพื่อให้เกิดเรื่องของตลาดนะความต้องการของตลาดนะครับนะครับจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้นักศึกษานะครับทําการปลูกแล้วก็วางแถวให้ดูนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกผมก็จะมาแนะนําวิธีการปลูกผักให้ดูเป็นแนวให้สวยงามนะครับโดยจะกําหนดจุดให้ห่างกันเป็นระยะ20เซนมนะครับันดับแรกนะครับเราจะกําหนดจุดแรกนะครับให้ห่างจากขอบอยู่ที่10เซนติเมตรนะครับแล้วก็ระยะระหว่างแถวนะครับ วัดไปที่20่สิบเซนครับนะครับนี่ครับสาหรับแรกเราวัดระยะสแถวก่อนนะครับแล้วเราก็จะกำหนดจุดไปทีละจุดครับอยู่ที่ยี่สิบเซนครับเดันมี่วรอันนานว้ี่ครับก็บวัดไปที่20ส่สเซนเหมือนกันครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนครบแถวครับแถวสามก็เหมือนกันครับครับหลังจากเราปลูกผ,ผักลงแปลงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทําการรดผักได้อย่างไรถ้าเมื่อเวลาเราไม่อยู่นะครับตอนนี้เราก็ใช้ในระบบสมาร์ทนะครับสมาร์ตควบคุมนะครับโดยการออกแบบนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของทีมของยุวชนอาสานะครับตรงนี้นะในตัวสมาร์ทเองนะครับเราก็สามารถที่จะควบคุมนะครับการให้น้ําอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับเราก็สามารถที่จะให้น้ํานะครับให้น้ําผ่านแอปพลิเคชันมือถือของเราได้นะครับตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นการลดน้ํานะครับเป็นการลดน้ํานะครับนะฮะ จากนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าอย่างถ้ามีอากาศที่มันร้อนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะสเปร์นะครับทําการสเปร์น้ําให้ได้นะครับเพื่อที่จะลดอุณหภูมินะครับตรงนี้เรามาดูกันว่าโอเคลดได้อย่างไรนะครับตรงนี้ตอนนี้โอเคครับเริ่มสเปร์แล้วนะครับตอนนี้ตรงน,นี้มันจะช่วยลดนะครับช่วยลดอุณหภูมินะครับซึ่งจะทําให้ผักเนี่ยของเราเนี่ยเจริญเตนนิบโตได้ดีนะครับ ถ้ามีความร้อนมากเกินไปก็จะทําให้ผักเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้หรือหรือว่าไม่เจริญเติบโตเท่าเท่าเท่าที่เราต้องการนะครับตรงนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เรากา็ได้รับความรู้มากมายนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับยูวชนสร้างชาติย